ทริปนี้ได้เปลี่ยนภาพจำเกี่ยวกับฮาร์เลย์ของผมไปทั้งชีวิต เริ่มต้นจากการที่ผมได้รถ Harley Davidson Street Glide มาขี่มุ่งหน้าไปยังเขาใหญ่ จากมีนบุรี สู่ถนนปราจีน เส้นนี้ถนนโล่งมาก วิวสองข้างทางที่เป็นธรรมชาติคือดีสุดๆ พอถึงด่านอุทยาน ผมนี่แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะผ่านไหม เพราะที่อุทยานห้ามไม่ให้รถใหญ่ท่อดังๆ เข้าพื้นที่ แต่พี่เจ้าหน้าที่ก็มองรถด้วยความสงสัย และส่องดูท่อ น่าจะเห็นว่าเป็นรถเดิมๆไม่แต่งอะไรเพิ่มเติม ก็เลยปล่อยผ่านเข้ามาได้อย่างสบายๆ และผมก็ได้พบกับอะไรมากมาย ไปจนถึงภาพกิจกรรมเข้าจังหวะบนท้องถนน การที่ผมได้รถ Street Glide มาขี่ขึ้นเขาใหญ่แบบนี้ทำให้ผมรู้สึกสนุกกับการขับขี่ในเขาใหญ่มากๆครับ พอมาถึงงาน Asia Harley Day 2025 ก็ได้เจอเพื่อนๆ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีบูธให้เล่นเกม ถ่ายรูป ไปจนถึงรถประกวดสาย custom ที่แบบโหดมากๆ วันถัดมาเป็นไฮไลท์ พาเหรดฮาร์เลย์แบบยาวๆ และแน่นอนว่าผมต้องไม่พลาดเก็บมุมสวยๆ ด้วยกล้อง Insta 360 X5 และ Ace Pro 2 และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือทีม Harley Davidson Thailand ได้ให้ผมขี่รถรุ่น Road Glide เพื่อร่วมขบวนพาเหรด บอกเลยว่าได้ลองเทคโนโลยีจัดเต็ม น้ำหนักเบากว่าเดิม ขี่ฟินแบบสบายๆ และสนุกไปกับเพื่อนๆ พี่ๆเหล่า bike rider ทุกคน นี่คือครั้งแรกที่ผมขี่รถร่วมกับคนเยอะขนาดนี้นะครับ ลุ้นทุกโค้งแต่สนุกมาก แถมมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเส้นทาง ต่อด้วยโชว์ stunt จากอเมริกานี่แบบโอ้โห บอกเลยมันมาก ขี่รถฮาร์เลย์แบบผาดโผนใกล้จนได้กลิ่นยาง ยางนี่กระเด็นติดหัวผมเลยนะ คอนเสิร์ตที่ตามมาก็แบบ dance กันกระจาย ตามสไตล์สาย culture แถมได้พูดคุยรู้จักกับเพื่อนใหม่อีกด้วย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าสายมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแบบผมจะติดใจงาน culture แบบนี้ พูดจริงๆเลยนะว่า Asia Harley Day 2025 คือหนึ่งในงานที่ผมอยากกลับมาอีก แล้วไว้พบกันใหม่บนท้องถนนนะครับเพื่อนๆ